ก็ในช่วงนี้วัดสนามในเรามี กิจ สงฆ์ที่สำคัญก็คือ พระสงฆ์ที่จำพรรษา ตลอดพรรษาที่ใดที่หนึ่ง ก็ได้รับอานิสงส์นะ ได้รับอานิสงส์กฐิน ก็คือ ได้ เป็นกิจกรรมที่ พระสงฆ์ต้องทำ เพื่อที่จะให้ได้อานิสงส์เช่นว่า ในช่วงที่ อยู่ใน พรรษาเนี่ย จะไปจำพรรษาที่อื่น เกินสามวันหรือเจ็ดวันไม่ได้ถ้าไม่ได้สัตหะหรือมันมีความจำเป็น มันก็รักษาอย่างเคร่งครัดนะ แต่เมื่อออกพรรษาแล้ว ในช่วงหนึ่งเดือนหลังออกพรรษาก็ได้รับอานิสงส์ของ การรักษาระเบียบวินัยอันนั้น เช่นว่าสามารถที่จะ จะลิกไปในที่ต่างๆได้ โดยที่ไม่บอกลานะ อันที่สองก็เรียกว่าฉัน ปรัมปละโภชนะโพธ อาจจะเป็นการฉันร่วมกันได้ เมื่อก่อนอาจจะฉันในบาตรฉันไก่ฉันมันพอพรรษาแล้วอาจจะฉันเป็นวงได้ แล้วก็สามารถที่จะไป จาริกไปที่อื่นได้โดยที่ไม่มีไตร จีวรไปครบชุด ไอ้สงฆ์เหล่านี้ท่านก็เป็นคล้ายๆว่าเป็น สิ่งที่ ท่านบัญญัติไว้เพื่อสะดวกในการดำรงชีวิตหลังออกพรรษาแล้ว ทีนี้การที่เราทั้งหลายได้มาเป็นผู้ สนับสนุนได้อานิสงส์ด้วยนะ ก็คือมามีโอกาสได้ถวายทำบำเพ็ญ ทาน นะที่พระสงฆ์มาพร้อมหน้าพร้อมตากัน ที่ในสาระของประเพณีหรือสังฆกรรมจุดนี้คืออะไร โดยเฉพาะเราเป็นนักปฏิบัติสำนักปฏิบัติเนี่ย ก็ ประเพณีหรือ พิธีกรรมก็เป็นเพียงตัวสื่อ สื่อที่จะทำให้เราได้ได้สิ่งที่ดีขึ้นกว่านั้น ไม่ประเพณีพิธีกรรมทุกอย่างถ้าไม่เป็นไปเพื่อ เป็นสื่อให้เกิด สติปัญญาก็ พิธีกรรมนั้นก็ไม่มีความหมายอะไรนะ เหมือนเราจะหุงข้าวต้มแกงก็มีการเตรียมนะ จู่ๆเราจะทานเลยไม่ได้คล้ายๆว่ามันเป็นวัตถุดิบอยู่ <coughs> ข้าวก็ยัง ดิบอยู่อาหารก็ยังไม่ได้ปรุงนะ พอเรามาทำพิธีกรรมก็คือนำอาหารมาปรุงให้มันสุก เพราะนั้นพิธีกรรมของอาหารก็คือการปรุง เพื่อเตรียมพร้อมที่จะรับทานได้ พิธีกรรมทางศาสนาก็เหมือนกันก็เหมือนการปรุงอาหาร พร้อมที่จะใช้ได้นะ ถ้าไม่มีพิธีกรรมก็เหมือนว่าเราจะหุงข้าว เราจะกินอาหารไม่มีการหุงการต้มมันจะกินยากหน่อยนั่นเอง หรืออาจจะไม่อร่อย อันนี้คือความหมายของพิธีกรรมมีความหมายเป็นการเตรียมนะเตรียมสติเตรียมสมาธิเตรียมปัญญา เพื่อรับสิ่งที่ดีฝ่านะ นั้นมาเองก็เมื่อมาเขาก่อน อาจารย์ทองท่าน นิมนต์มา เรื่องวันเดย์ดิวตี้ของมหาลัยโลกที่จัดกันวัดพิชัยญาติท่านก็เลยบอก มาก็นึกว่าท่านไม่ได้พูดจริงจังแล้วบอกเปรยๆว่าวันที่สามพฤศจิกายนให้มาร่วมงานกฐิน โปรดโยมด้วย ก็พูดเปรยๆไว้ แต่เมื่อวานก่อนนี่คุณเกรียงไกรโทรไปบอกหลวงพ่อ หลวงพ่อทองท่านนิมนต์เอาไว้แล้วนะ มาได้ไม่ได้ ในช่วงนี้มากำลังจัดอบรม ประจำเดือนอยู่ที่แพร่แสงเทียนวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบ พอวันที่สิบแพร่แสงเทียนก็ ทอดกฐินจัดงานอบรมก่อนสิบวัน พอดีในช่วงนิยมจากอเมริกาจากชิคาโกบ้างจาก แอล เอ บ้างมาเข้าร่วมปฏิบัติที่แพร่แสงเทียนมาก็เลยแวบมา เมื่อวานก็เลยกว่าจะได้ตั๋วเครื่องก็ เหลือที่นั่งเดียวก็ได้ได้มาไม่งั้นก็ไม่ได้มา แล้วกลับไปก็ไปงานอบรมต่อถึงวันที่สิบ ก็ อะไรก็ตามที่เป็นกิจกรรมของวัดสนามในบอกไปมาก็ไม่ปฏิเสธนะถือว่าได้มีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณของวัด เพราะอาตมาเองได้รู้ได้เห็นได้เข้าใจ สัจธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าก็โดยอาศัยสถานที่แห่งนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านบอกอะไรไปที่ให้มาช่วยก็ไม่ปฏิเสธถือว่าได้มา มีโอกาสได้ตอบสนองบุญคุณ ในพรรษานี้ก็เรียกว่าในการปฏิบัติของญาติโยมก็คงจะก้าวหน้าบ้างไม่มากก็น้อยนะ เพราะว่าบางคนก็มี ศรัทธาตั้งมั่นในการสมทานการปฏิบัติ อาจจะได้ทำมากบ้างน้อยบ้างตามกำลังของศรัทธาและความเพียร ทีนี้ในสาระในวิธีการปฏิบัติหลวงพ่อเทียน พวกเราก็ต่างก็เข้าใจกันดีว่าทำแบบไหนเราถึงได้ ต้องการมาพิสูจน์ต้องการมาทดลอง เพราะอาตมาเองได้พิสูจน์ทดลองมาแล้วสามสิบกว่าปีนี้ก็เชื่อมั่นว่าวิธีการนี้ เหมาะสำหรับคนยุคเรานะ เพราะว่ามันเป็นวิธีที่ ทำให้เราตื่นตัวตื่นใจได้ง่าย ไม่ให้หลับไหล เพราะเรานี่อยู่มาด้วยความหลงมาตลอดภพชาติกลับกันบรรพบุรุษของเราสร้างสมกันมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเราก็อยู่ด้วยความหลง แม้เมื่อมาพบคำสอนของพระพุทธเจ้าในฐานะประเทศไทยเราเป็นพุทธศาสนา เราก็ยังไม่ชัดเจนที่จะ แก้ว่าธรรมะมีเยอะเหลือเกินไม่รู้จะเอา จุดไหนเป็นจุดเริ่มต้น แต่เมื่อหลวงพ่อเทียนท่านอุบัติมาท่านมาชี้ว่าจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้น เราก็ได้ลงมือทำเมื่อลงมือทำแล้วเมื่อเริ่มต้นได้มันก็สาวไปหา ในธรรมะอื่นได้หมด นะจุดนี้เป็น <coughs> ความโชคดีของเราที่ได้พบ หลักการหลวงพ่อเทียน แม้พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้ได้บอกมาทุกสิ่งทุกอย่างครบถ้วนหมดแล้ว แต่เราก็ยัง สับสนนะ เริ่มต้นไม่เป็นนะ ดูเหมือนมันจะใช่แต่มันก็ไม่ใช่ แต่หลวงพ่อเทียนเรื่องสติสัมปชัญญะเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้แล้ว แต่ว่าเราไม่มีแรง บันดาลใจอะไรพอที่จะทำให้มันเป็นจริงเป็นจัง เหมือนนึกว่าเรามีไม้ขีดมีตะเกียงน้ำมันพร้อมแล้ว แต่ว่ายังไม่มีใครมากดแชะเขาเท่านั้นเอง แต่หลวงพ่อเทียนท่านมากดแชะขึ้นมันก็เป็นประกายไฟ ให้ติดตะเกียงน้ำมันได้สว่างไสวขึ้นมา อันนี้คือคุณูปการของหลวงพ่อเทียนการอุบัติขึ้นของหลวงพ่อเทียน นั่นในพรรษานี้มาก็เลยได้ตอบแทนบุญคุณที่เป็น รูปธรรม คือได้สร้างเจดีย์ขึ้น เพื่อเอาพระธาตุของท่านไปบรรจุที่นั่นที่พระธาตุแสงเทียนตั้งชื่อว่าพระบรมธาตุแสงเทียน ก็ได้เอาพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้ามาบรรจุด้วยพระธาตุของพ่อเทียนด้วย ก็สร้างส่วนใหญ่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เสร็จแล้ว ก็จะทำการฉลองและบรรจุพระธาตุวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกา ก็เลยทำงานหนักทั้งพรรษาเลยพรรษาเนี่ยทำสามเดือนเสร็จนะ ก็ตอนนี้ก็ปรับภูมิทัศน์รอบๆข้างทำถนนขึ้นเขาเพราะพระธาตุแสงเทียนนี่อยู่บนเขานะ ดังนั้นเองการตอบแทนบุญคุณของผู้มีพระคุณเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ต้องทำนะ เพราะว่าเป็นคุณธรรมเบื้องต้นที่ท่านได้ กล่าวเอาไว้ คุณธรรมเบื้องต้นที่สุดสำหรับคนทั่วไปที่จะเข้าถึงสัจธรรมได้เนี่ยท่านวางไว้สี่ชุดใหญ่ๆชุดแรกเรียกว่าสติสัมปชัญญะ จะต้องมีเป็นหลักอันดับแรก ใครมีสติสัมปชัญญะบกพร่องก็หมดโอกาสที่จะเข้าถึงสัจธรรมได้ ชุดที่สองก็คือมี หิริโอตตัปปะคือมีศีล มีความอายชั่วกลัวบาปเป็นนิสัย ถึงจะเข้าสู่สัจธรรมได้ ชุดที่สามจะมีขันติโสรจะ ความอดทนอดกลั้น ความ อดทนความเข้มแข็งและขันติโสรจะชุดที่สาม ชุดที่สี่ก็คือมี กตัญญูกตเวที รู้ตอบแทน บุญคุณในสิ่งที่มีคุณต่อเรา ไม่เพียงแต่บุคคลเท่านั้นแม้แต่สิ่งที่ ไร้จิตวิญญาณป่าไม้ภูเขาน้ำธรรมชาติต่างๆนี่มีคุณต่อเรา เราก็ต้องตอบสนอง คุณธรรมสี่ชุดนี้เป็นพื้นฐาน ที่จะเข้าถึงสัจธรรมสูงสุดได้นะ ชุดแรกที่สำคัญก็คือให้มีสติสัมปชัญญะ นั้นการมีสติสัมปชัญญะก็มีตัวรู้ตัวรู้สึกตัวตัวรู้ตัวนั่น เป็นหลัก เพราะส่วนใหญ่เราอยู่ด้วยความหลง ความหลงกับความรู้นี่มันก็เป็น เป็น สิ่งเดียวกันแต่มันคนละด้านเท่านั้นเองพลิกขึ้นมาอีกด้านเป็นความรู้พลิกลงอีกด้านเป็นความหลง นะ เพราะฉะนั้นความหลงทำให้เรา เป็นทุกข์ ทำให้เราเป็นทุกข์ชีวิตของเรามีความทุกข์ความเดือดร้อนเพราะความหลง เราก็ต้องมาสร้างความรู้ขึ้น เรามีชีวิตอยู่ด้วยความรู้ แต่ความรู้ในที่นี้มีสองลักษณะหนึ่งความรู้นอกตัว สองความรู้ในตัวเอง แต่ความรู้ชนิดที่มากำจัดความหลงคือเป็นความรู้ในตัวเอง ที่เรียกความรู้ตัว นะ ดังนั้นเราทั้งหลายมีความรู้ด้วยกันทั้งนั้นน่ะแต่เป็นความรู้นอกตัว ความรู้นี้เราก็เรียนรู้มาจาก พ่อแม่บรรพบุรุษของเราเนี่ยตลอดแต่เป็นการเรียนรู้สิ่งข้างนอกทั้งหมด ก็ทำให้เราหลงไปกับความรู้ชนิดนั้น นั้นความรู้ชนิดนั้นก็เป็นสาเหตุสร้าง สมุทัยของความทุกข์ให้กับเรามากมาย เราจึงมาเปลี่ยนความรู้ชนิดนั้น ความรู้ที่เป็นความหลงอ่ะ ให้มันเป็นความรู้ที่ไม่หลง นะคือความรู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิให้เป็นความรู้ที่เป็นสัมมาทิฏฐิอันนี้คือ การเปลี่ยนแปลงเพราะนั้นการภาวนาการทำสมถะ การทำวิปัสสนาก็มีความหมายในการเปลี่ยนความหลงให้เป็นความรู้เท่านั้นเอง ถ้าสมถะวิปัสสนาไหนก็ตามที่เปลี่ยนความหลงให้เป็นความรู้ไม่ได้ ก็ไม่ใช่วิปัสสนาหรือไม่ใช่สมถะที่ถูกต้อง นะ ดังนั้นเองก็อามาเองได้ทำเรื่องนี้มาตลอด ก็รู้สึกถึง บุญคุณของหลวงพ่ออามาเองได้ ทำทั้งสองอย่างตอบแทนบุญคุณทั้งสองด้านด้านในแง่ของสัจ สัจธรรมหรือสัจธรรมก็ได้ไปช่วยเผยแพร่ทั้งในและต่างประเทศ ช่วงระยะยี่สิบปีนี่ เมื่อเป็นในส่วนที่เป็นนามธรรมและวัตถุธรรมก็ต้องสร้างด้วย พรรษานี้เลยมาสร้างเจดีย์ พระบรมธาตุแสงเทียนถวายท่านทีหนึ่ง ก็คิดว่าน่าจะต้อง เป็นทางที่เราจะต้องปฏิบัติต่อไป นั้นญาติโยมทั้งหลาย ก็เช่นเดียวกันนะพยายามสร้าง ธาตุรู้ให้เป็นบรมธาตุคือธาตุรู้เนี่ย ให้เกิดขึ้นในตัวให้ได้ หลังจากที่เราอยู่กับธาตุหลงมานานแสนนานธาตุหลงที่เกิดจากราคะธาตุโทสะธาตุโมหะธาตุอวิชชาธาตุตัวนี้เป็นธาตุของความหลงทั้งนั้น ที่เราจะแปลธาตุพวกนี้ให้เป็นบรมธาตุปรมัตถธาตุได้อย่างไร ก็คือต้องมาทำตัว หลงให้เป็นตัวรู้ให้ได้ ในการทำตัวหลงให้เป็นตัวรู้นี่ก็มีหลายวิธี ที่เราได้ต่างคนก็ต่างมีประสบการณ์ผ่านมาก็คือทำแบบพุทโธสัมมาหังยุบหนอพองหนอนับหนึ่งสองสามอนาปาพวกนี้เป็นการแปลความหลงให้ความรู้เป็นความรู้ได้ทั้งนั้นนะนะ แต่พอเรามาพบวิธีการหลวงพ่อเทียนปรากฏว่าวิธีการหลวงพ่อเทียนจะทำความหลงให้เป็นความรู้ได้ไวกว่า แล้วก็เหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัย เราก็เลยมาใช้วิธีการหลวงพ่อเทียน เพราะว่า เบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องจุด แสงสว่างแห่งสติที่ตัวเองให้ติดเสียก่อน นะอย่างน้อยจุดจุดใดจุดหนึ่งให้ได้ เหมือนเราจุดไฟอ่ะเราจุดที่ใดที่หนึ่งแล้วพอไฟมันติดแล้วมันก็จะลามไปเองลามไปทั้งกอง ลามไปทั้งกองไม้แหละ ตอนแรกเราจุดที่ใดที่หนึ่ง แต่จุดให้ติด พอจุดติดแล้วไฟมันลามไปเองมันเรื่องมันคนเผาถ่านเขาก็เผาแต่ด้านหน้ามันพอมันติดแล้วมันก็ไหม้ทั้งหมด ฉันใดก็ดี การที่เรามานั่งสร้างจังหวะ เดินจงกรมเนี่ยเป็นการจุดสติขึ้นตรงนั้น จุดสติขึ้นที่มือของเรา เมื่อสติที่มันที่เราเพียรยกเพียรทำมันมาติดมาต่อมาก่อที่การเคลื่อนไหวของเราได้เนี่ยมันติด หมายความว่าจิตของเรามันไม่ ไม่ไปกับความหลงละมาอยู่ความรู้สึกตัวที่ที่มือก่อน เมื่อความรู้สึกตัวมันติดอยู่กับไม้กับมือของเรานี่เราจะทำอะไรมันก็ติดไปไอ้ความรู้ที่มันติดอยู่ตรงนั้นน่ะมันก็เหมือนเหมือนไฟมันจะลุกลามไปเรื่อยๆจนไปบินไปทั่วตัว ในที่สุดตั้งแต่หัวจรดเท้าเราก็เต็มไปด้วยความรู้สึกตัว และความรู้สึกตัวของกายนี่แหละมันก็จะไปสร้างความรู้สึกใจ ของจิตวิญญาณอีกทีหนึ่งนะอันนี้คือหลักง่ายๆไม่ใช่หลักซับซ้อนอะไร แต่เนื่องจากว่าเราอยู่กับความหลงมานานเราก็เคยไม่ค่อยเชื่อมั่น เราก็ได้รับความสับสนมาจากการอธิบายการตีความของ ครูบาอาจารย์อื่นยาวนานก็ทำให้เราหลงหลายชั้น ไม่ใช่หลงชั้นเดียว เมื่อหลงหลายชั้นอย่างนี้เราเราก็ ใช้ชีวิตแบบหลงหลงมันก็เลยเป็นทุกข์อยู่อย่างเนี้ยหลงไปเป็น ต่างๆหลงไปเป็นสัตว์นรกบ้างหลงไปเป็นเปรตบ้างหลงเป็นอสุรกายบ้างหลงเป็นเดรัจฉานบ้างหลงเป็นคนบ้างหลงเป็นเทวดาบ้างหลงเป็นพระอินทร์พระพรหมบ้าง หลงทั้งนั้นน่ะไม่ว่าทั้งดีทั้งชั่วหลงไป จนกระทั่งเรามาเป็นอริยะ มาสู่ภาวะเป็นอริยะถึงจะหายหลง แม้พระอริยะขั้นต้นพระโสดาบันก็หายหลงเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง พระสกิทาคามีหายหลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พระอนาคามีหายหลงไป เจ็ดสิบหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พระอรหันต์นี่หายหลงไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันหลงหลายชั้นหลายระดับเหลือเกิน ในหลงในเรื่องทุกขติสี่ระดับ หลงในเรื่องอีกทุก ทุกขติสี่ระดับสุคติอีกสี่ระดับทุกขติก็มี สัตว์นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉาน สุคติก็มี มนุษย์เทวดาอินทร์พรหม เพราะฉะนั้นเราหลงมาหลายทรัพย์หลายซ้อนหลงทั้งดีทั้งชั่ว เราทำดีแล้วก็ติดดีหลงดีเราทำชั่วก็ติดชั่วหลงชั่วแล้วก็สุขบ้างทุกข์บ้างสลับก็อยู่อย่างเนี้ยเราจึงเรียกภาวะนี้ว่าการเวียนว่ายตายเกิดหรือวัฏสงสาร คือเวียนคิดเวียนรู้เวียนหลงเวียนหลงเวียนรู้อยู่อย่างเงี้ยคิดบ้างหลงบ้างรู้บ้างเวียนอยู่อย่างเนี้ยไม่จบ จนกระทั่งเรามาเจริญสติมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย ตัวรู้มันมากขึ้นมากขึ้นมันก็ค่อยกินเนื้อที่ตัวหลงไปเรื่อยๆเหมือนเราหุงข้าวหรือนึ่งข้าวเนี่ย เมื่อไฟมันติดน้ำมันร้อนแล้วเนี่ยไอ้ความร้อนมันก็จะเปลี่ยนข้าวที่มันดิบ ให้เป็นสุกไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันสุกทั้งหมดเราก็กินได้ เพราะฉะนั้นความเพียรที่เรายกมือสร้างจังหวะเดินจงกรมเหมือนกับความร้อนเหมือนอุณหภูมิท่านใช้คำว่าตบะ ใช้ตบะธรรมหรือใช้คำว่า ความเพียรนะที่มันร้อนแรงเพราะฉะนั้นในขณะที่เรานั่งทำเนี่ยมันไม่สบายหรอกถ้าคนไหนนั่งทำแล้วมันรู้สึกสุขสบายนี่ผิดปกติ แต่คนไหนนั่งทำแล้วมันง่วงมันเบื่อมันเหงามันปวดมันเมื่อยมันเซ็งมันขี้เกียจเนี่ยมันถูกต้องแล้วให้ทำไปเรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าทำแล้วมันไม่ง่วงไม่เหงาไม่เบื่อไม่เซ็งแสดงไม่ถูก มันต้องผ่านอย่างนี้ เหมือนหม้อหุงข้าวถ้าไปตั้งแล้วมันเย็นแซบอย่างนี้นะข้าวก็ไม่สุกอ่ะถ้าตั้งแล้วมันร้อนฉ่าร้อนเออนั่นแหละถูกต้องแล้วมันจะเปลี่ยนให้ของดิบให้เป็นของสุกได้ใจของเราที่มันดิบมันเถื่อนด้วยความคิดความเห็นแก่ตัวความอิจฉาพยาบาทความริษยาหึงหวงมันดิบและสิ่งเหล่านี้มันก็จะถูกความรู้อันร้อนแรงของสติสัมปชัญญะเนี่ยเข้าไปเปลี่ยนเป็นความ เมตตากรุณาเป็นความเป็นศีลเป็นทานเป็นอุเบกขาเป็นสัจจะเป็นวิริยะเป็น อธิษฐานไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นได้ทั้งหมด นะเพราะฉะนั้นเองเราก็ ไม่ควรมองข้ามกิริยาง่ายๆยกมือสร้างจังหวะ เดินจงกรมการกำหนดความรู้สึกตัวอิริยาบถเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถรู้ได้นั่นเป็นการเปลี่ยนเรื่อยๆการหุงข้าวต้มแกงอาจจะใช้เวลาแค่สิบนาทียี่สิบนาทีมันสุกแล้ว แต่การเปลี่ยนกิเลสให้มันเป็นธรรมะเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาตลอดชีวิต ขึ้นอยู่กับว่าเราทำเป็นหรือไม่เป็น ถ้าคนไหนทำเป็นอาจจะเปลี่ยนได้ไว ระยะสามปีเจ็ดปีแต่คนไหนทำไม่เป็นอาจจะสิบปียี่สิบปีอาจจะเปลี่ยนไม่หมด เหมือนกับคนหุงข้าวแต่หุงไม่เป็นอาจจะไม่สุกเลยก็ได้แต่หุงเป็นก็ใช้เวลาเดี๋ยวเดี๋ยวก็สุก เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับเทคนิควิธีการ นั้นวิธีการของพ่อเทียนเนี่ยเป็นเทคนิคเป็นวิธีการไม่ใช่เป็นลัทธิไม่ใช่เป็นอะไรเป็นที่ ก็คือศาสนาลัทธิของพระพุทธเจ้านั่นแหละแต่หลวงพ่อเทียนมาให้เทคนิคพิเศษ ว่าจะเข้าถึงได้เร็วได้อย่างไรนะ ตามหลักการเดิมที่พระพุทธเจ้าท่านยืนยันไว้เจ็ดปีแต่หลวงพ่อเทียนว่าถ้าใช้เล็กถ้าใช้เทคนิคอันนี้ทั้งหมดสามปีเนี่ยได้ผลแน่นอนก็เป็นไปอย่างนั้นจริงๆนะถ้าคนไหนทำถูกต้องนะถ้าทำไม่ถูกต้องทำสิบปียี่สิบปีก็เหมือนเดิมนะยังกำจัดบำบัดทุกข์ยังไม่ได้ นั้นในเรื่องนี้จึงอยากจะให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้ตระหนักรู้ว่าการเกิดมาเป็น มนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ ยากแล้วถือว่าประเสริฐ แต่ว่าต้องเป็นมนุษย์ที่ชอบฝึกฝนตัวเองนะถึงจะประเสริฐได้นะมนุษย์ทุกวันนี้ประสาทเพราะว่าไม่ค่อยฝึกตัวเองนะเป็นมนุษย์ประสาทที่ส่วนใหญ่แทนที่จะเป็นมนุษย์ประเสริฐ ท่านตรัสท่านตรัสรับรองไว้ว่าทันโตเศรษโถมนุษย์เสสุ ในบรรดามนุษย์ทั้งหลายเนี่ยคนที่ฝึกตัวเองเนี่ยเป็นคนประเสริฐคนที่ไม่ฝึกตัวเองก็เป็นคนประสาท นะนี่พุทธเจ้าตรัสไว้นะไม่ใช่เอามามาพูดลอยๆนะเพราะนั้นเองเราจะทำอย่างไรคนทุกวันมีแนวโน้มที่เป็นประสาทกันเยอะเพราะไม่ชอบฝึกตัวเองชอบที่จะฝึกแต่คนอื่นชี้นิ้วใส่คนอื่นแต่ไม่เคยชี้นิ้วเข้าหาตัวเอง มันก็เลยเป็นกันอยู่อย่างนี้ที่เราเห็นทุกวันเนี่ย ดังนั้นเองเมื่อเรามา ศึกษาในวิธีการของพ่อเทียนแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะต้องกลับมาดูตัวเอง มาดูตัวเองมาศึกษาตัวเองแต่การศึกษาตัวเองเนี่ย หลายคนก็บอกเอ้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักตัวเองคนบ้าเท่านั้นแหละที่ไม่รู้จักตัวเองใช่รู้จักแต่มันรู้จักในทางที่ไม่ถูกนะรู้จักในทางที่ไม่ถูก แล้วรู้จักแต่เปลือกของชีวิตแต่เราไม่รู้จักแก่นของชีวิต เปลือกของชีวิตคืออะไร เปลือกของชีวิตก็เรียกว่าสมมุติสมมุติรู้จักตัวเองว่าเป็นนายดำนายแดงเป็นคนสวยไม่สวยคนรวยไม่รวยคน ถูกคนผิดคนดีคนชั่วคน รวยคนจนนี่อันนี้รู้เปลือกมันไม่ใช่แก่นแท้ของมัน ถ้ารู้แก่นแท้ของชีวิตก็คือรู้จักว่า ในชีวิตนี้มันไม่ใช่เรา มันคือธรรมชาติอันหนึ่งที่เรียกว่ารูปกับนามเนี่ยอันนี้รู้แก่นของมัน แต่เราก็อดที่จะมองเป็นเราไม่ได้ แม้ว่าจะลองเราเป็นรูปเป็นนามใครมาว่าเราหน่อยเราก็ หลงละ มึงมาว่ากูทำไม แกมาว่าฉันทำไม มันมีกูมีมือขึ้นทันทีมันไม่เป็นรูปเป็นนามแล้วตอนที่กระทบแล้วเพราะอะไรเพราะมันไม่ได้มันรู้แต่เปลือก ถ้ารู้เนื้อรู้ของจริงแล้วใครมาด่ามาว่ามานินทามา ปรามาสมาอะไรต่างๆก็ยิ้มได้สบายไม่โกรธไม่เกลียดไม่เครียดไม่ขึ้นอันนั้นแสดงว่าเรารู้แก่นของชีวิต แต่ทุกวันนี้แม้ว่าจะรู้ศึกษาแก่นของชีวิตใครมาด่ามาว่ามากระทบกระแทกให้ไม่พอใจแล้วก็ยัง หลงที่จะไม่พอใจอยู่ยังเครียดโกรธเกลียดเครียดขุ่นอาฆาตพยาบาทอยู่นั้นแสดงว่าเราไปยึดเอาเปลือกเป็นชีวิตไม่ยึดเอาแก่นเป็นชีวิตนะ ดังนั้นเองเรามาฝึกฝน วิปัสสนากรรมฐานแบบวิธีการของพ่อเทียนนี้มุ่งที่จะ รู้จักแก่นแท้ของชีวิตคือรู้รูปรู้นาม นะเป็นรายละเอียดต่างๆคิดว่าในช่วงบ่ายนะเมื่อมีธรรมบรรยายจากช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามบ่ายสี่โมงเลยคิดว่า เราจะได้ฉลองกฐินกันโดยการจัดอบรมปฏิบัติธรรมสักครึ่งช่วงเช้าถึงเที่ยงนี้ก็เป็นพิธีกรรม ในช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไปถึงเย็นก็เป็นเรื่องของการกรรมฐานถ้าใครอยู่ได้ก็คงจะได้ทำกันในร่วมนั้นในช่วงบ่ายมาถึงจะลงในรายละเอียดในเรื่องเหล่านั้นนะแต่เบื้องต้นนี้บอกให้ทราบก่อนว่า เราจะเปลี่ยนชีวิตที่มันอยู่ด้วยความหลงเนี่ยให้เป็นชีวิตที่ความรู้ที่ถูกต้องได้อย่างไรเนี่ย ก็คือโดยหลักๆก็คืออย่างนี้ เราอย่าลืมว่าชีวิตของเรานั้นมีเกิดมาได้ยากมากนะ เพราะชีวิตนี้ถือว่าเป็นประติมากรรมที่มีการวิวัฒนาการผ่านมาหลายล้านปีมาก ตั้งแต่เราเป็น อะไรอ่ะเป็นสัตว์ปีกสัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์ ครึ่งบกครึ่งน้ำจนมาเป็นเราเนี่ยพัฒนามากี่ล้านปีกว่าจะเป็นโมเดลอันนี้ได้กว่าจะเป็นไอ้ไอ้ตัวเรานี้ได้เนี่ย มันพัฒนามาหลายล้านปีมากแล้วเราจะใช้ชีวิตด้วยไม่มีคุณค่าเปล่าๆปี้ๆโดยที่ไม่รู้คุณค่าได้อย่างไร อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องเห็นคุณค่าของชีวิตเนี่ยแล้วชีวิตที่สมบูรณ์ที่สุดคือชีวิตที่มีความ เข้มแข็งความปกติดีมีสุขภาพจิตดีสุขภาพดีปกตินี่ก็ไม่ใช่ง่ายนะส่วนใหญ่ก็ยังมีสุขภาพไม่ดีมีจิตใจบกพร่องก็เยอะ ไม่ใช่ชีวิตที่สมบูรณ์เท่าไหร่ จริงๆแล้วเราไปค้นหาคนที่มีความปกติพร้อมสติสัมปชัญญะมีสุขภาพดีเนี่ยไม่มากนะ เราจะมีไม่มากนอกนั้นก็ยังกระง่องกระแง่งที่เราเห็นนะเสียสุขภาพกายบ้างสุขภาพจิตบ้างไม่ค่อยปกติแล้วความเป็นมนุษย์ของเราก็หายไป คนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความสมบูรณ์เข้มแข็งเนี่ยหดหายไป เพราะเราไม่รู้คุณค่า เราใช้มันยังผิด หน้าที่และผิด ผิดความหมายก็ทำให้เราได้รับทุกข์รับโทษด้วยชีวิตเราขาดหายไปได้บางส่วน สุขภาพที่ดีแล้วก็ขาดหายไปสติสัมปชัญญะที่เข้มแข็งแล้วก็ขาดหายไปนะ เพราะฉะนั้นจึงอยากจะให้ ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยมาปฏิบัติถ้ายังบรรลุธรรมไม่ได้ก็หมายความว่าเราไม่ยังไม่สามารถเรียกร้องความสมบูรณ์ของชีวิตกลับคืนมาได้ เกี่ยวข้องด้วยสุขภาพไม่ดีเกี่ยวข้องกับสติสัมปชัญญะบกพร่องพวกนี้เราก็ต้องมาปฏิบัติเพื่อจะซ่อมแซม ชีวิตของเราที่มันชำรุด เสียหายไปให้กลับมาปกติเมื่อชีวิตกลับมาปกติใหม่แล้วการที่จะเข้าถึงสัจธรรมไม่ยากเลยนะเพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า กิโฉมนุสสัพปติลาโภ การเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นของยากที่สุด กิฉังมัจจานะชีวิตังถ้าเกิดเป็นมนุษย์แล้วมันมันจะปกติ สบายๆนี่ก็ยากที่สุด กิฉังสัทธมัสสวนัง เมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้วจะได้ยินอะไรที่เป็นสัตว์เป็นธรรมเป็นแก่นแท้เป็นสาระก็หาฟังได้ยาก กิโฉพุทธานะมุปโทเมื่อได้ฟังสิ่งที่เป็นแก่นสารสาระแล้วเราจะทำให้แก่นสารสาระนั้นเกิดขึ้นในจิตในใจของเราก็ยากอีก เพราะนั้นไอ้สิ่งที่ยากที่สุดในโลกนี้มีสี่อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสการเกิดเป็นมนุษย์ การดำรงชีวิตมนุษย์ให้ดีการได้ฟังที่เป็นอรรถเป็นธรรมและการสามารถสร้างอรรถสร้างธรรมเกิดขึ้นในจิตใจของตัวเองเป็นสิ่งที่ยากนะเพราะฉะนั้นก็ เรียกว่าในช่วงบ่ายเนี่ยไม่ว่าคนเก่าคนใหม่ ถ้าหากว่าสามารถอยู่ได้ก็ขอให้อยู่ จากช่วง บ่ายโมงไปถึงบ่าย สี่โมง เพราะว่า หกโมงมาต้องกลับขึ้นแพร่นะ เพราะว่ามาวันเดียวมาตอบสนองอาจารย์ทองที่นิมนต์มาบรรยายธรรมและพาปฏิบัติในวันนี้นะ เพราะฉะนั้นช่วงเช้านี้ก็ขอให้ข้อคิดเพียงเท่านี้ เพื่อจะนำไป ฝึกฝนทางด้านจิตใจ สรุปง่ายๆว่าชีวิตเป็นของมีค่าอย่าใช้ชีวิตนี้เป็นผักเป็นปลาให้เห็นชีวิตนี้เป็นเพชรเป็นอัญมณีอันสูงค่าที่จะต้องทนุถนอมด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องและสติปัญญาที่ถูกต้องแต่ถ้าเรารักษาและทนุถนอมชีวิตนี้ด้วยเปลือกด้วยกระพี้ก็ไม่มีค่าอะไรวันหนึ่งเปลือกกระพี้นี่มันก็ต้องเน่าต้องเปื่อยไป แต่ว่าแก่นของมันไม่เน่าไม่เปื่อย เราจะต้องเข้าถึงแก่นของชีวิตให้ได้ และ คนบางคนที่รู้ว่าชีวิตนี้ ไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วสุขภาพที่ดีเสียไปจิตใจที่ดีเสียไปก็พยายามซ่อมแซม ซ่อมเสริมให้มันกลับมาปกติดังเดิมเพื่อที่จะเข้ามาศึกษาสัจธรรมให้ถึงสภาวะธรรมได้โดยไวด้วยกันทุกคนทุกท่าน คือ